สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะเสริญนะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับก่อนที่ห้างเนี่ยกำลังจะปิดนะครับตอนนี้ก็คือห้างอิเซตันนั่นเองนะครับจะปิดเนี่ยในช่วงของวันที่31สิงหาคมแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะพาชมก่อนนะครับพวกของลดราคาต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยก็สามารถมาจับจ่ายก่อนที่จะหมดเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้นะครับก็ที่เกิดสังเกตดูเนี่ยนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาชมทุกชั้นเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ เหมือนคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ ขายดีเลยนะครับกลายเป็นห้างที่ขายดีทันที ตอนนี้คนก็เหมือนกับมาซื้อ ของกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมทุกชั้นเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยอันนี้เป็น Final Sale นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้ ทุกคนเนี่ยอยากจะมาซื้อนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับทุกที่เนี่ยก็จะเขียนว่าเซลล์หมดตอนนี้นะครับ แต่ส่วนบางที่เนี่ยเขาก็จะเริ่มเก็บพวก อันนี้คือเป็นชั้นแรกชั้นล่างสุดก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก cosmetics นะครับพวก เครื่องสำอางอะไรเงี้ยนะครับแต่คือพวกแบรนด์กระเป๋าเนี่ยก็ยังมีขายอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูทั่วๆเลยนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นการส่งท้ายนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นห้างห้างหนึ่งที่ผม เดินมาเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ถ้าดูเนี่ยตอนนี้คือทุกที่เนี่ยตอนนี้เริ่มจะเคลียร์ของกันเกือบหมดแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นล่ม โซนชั้นล่างเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นโซนที่ ส่วนตัวผมเองคิดว่าลดราคาเยอะที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ นะครับใครสนใจวีก็จัดไปนะครับพี่น้อง 70% นะครับเห็นไหม31สิงหาคมนะครับ ก็จะไม่มีแล้วด้วยนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นในโซนของรองเท้านะครับ ที่ใส่สบายมากๆนะครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นซื้อ1แถม1นะครับ แต่ว่าซื้อ1แถม1เนี่ยเราก็ต้องดูมันมีทริคนิดนึงก็คือเราต้องซื้อราคาเต็มก่อนคู่แรกนะครับก็คือเหมือนได้ลด 50% แล้วกันง่ายๆ แต่ที่ผมสังเกตเนี่ยชัดเจนจริงๆเนี่ยครับก็คือจะเป็นพวก โต๊ะเครื่องสำอางเนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยมีของแล้วนะครับตอนนี้คือเขาเริ่มเคลียร์ของออกไปกันเยอะ พอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวพอพาชมชั้นล่างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะ พาขึ้นไปข้างบนละนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะย้อนกลับมาดูอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็นโซนของรองเท้านะครับอันนี้ เป็นลดนะครับ 30-80% เลยนะครับอันนี้ ก็ส่วนมากก็จะคนจะมาช้อปปิ้งพวก ของใช้นะครับส่วนมาก ที่นี่เขาดังอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องซักผ้าหรือว่า เครื่องพวกน้ำยาซักผ้าต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเขาทำ คนมาซื้อเยอะนะครับ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราขึ้นไป ดูชั้น2กันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะพาเดินหมดเลย ก็อันนี้หลังจากที่ขึ้น ลงไปดูชั้นแรกเนี่ยก็คนเยอะมากนะครับแต่คือสินค้าของเขาเนี่ยก็สังเกตคือจะเป็นคุณผู้หญิง มาช้อปปิ้งกันเยอะนะครับในชั้นแรกนะครับแล้วดูมาขึ้นมาดูในชั้น2เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้า อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เจาะจงไปที่ ของคุณผู้หญิงแล้วก็มีชุดชั้นในต่างๆนะครับเดี๋ยวจะพาดูเลยต่อที่ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ารถนะครับอันนี้ ส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 70% นะครับ อันนี้ก็จะพามาดูที่ อันนี้เป็นโซน ชุดชั้นในละนะครับแต่ตรงนี้เราก็จะไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อนะครับ เนี่ยส่วนมากจะเป็น 70% หมดนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่สนใจเนี่ยสินค้าตัวไหนเนี่ยก็ลองดูเล็งๆไว้แล้วก็กด pause ไว้ก็ได้ นะครับ ของหลายๆแบรนด์ชั้นนี้จะ คนจะน้อยหน่อยนะครับคือคนเนี่ยจะไปกระจุกตัวกันอยู่ ชั้นล่างมากกว่านะครับ คือก็ถือว่าเป็นแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ buy one แล้วก็ได้ 20% แล้วก็ซื้อ2ชิ้นเนี่ยก็ลด 30% อะไรเงี้ย นี่ก็ลองเดินดูก่อนนะครับว่า อะไรเป็นอะไรกันบ้างตอนนี้ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพยายามจะหลบเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ แล้วก็จะบอกว่าชั้นเมื่อกี้ชั้น2เนี่ยยังไม่ค่อยมีสินค้าที่ ถูกใจมากนะครับเพราะว่าส่วนมากเป็นสินค้าของผู้หญิงมากกว่านะครับแต่คือสินค้านี้มาที่ชั้น3เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับผู้ชายนะครับแล้วก็พวกกระเป๋าเดินทางต่างๆเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของรองเท้าแล้วนะครับอันนี้ ก็ อย่างที่บอกนะครับส่วนมากเนี่ยก็จะลดนะครับ 50% ส่วนมากนะครับ แล้วก็ เป็นพวกเสื้อเชิ้ตของคุณผู้ชายต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่า แล้วก็มี ในเรื่องของแว่นนะครับลด 80% ตรงนี้ สำหรับสูทด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาใส่ เพื่อจะออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาซื้อเก็บไว้ ใช้คนที่ใช้ทำงานบ่อยๆเนี่ยนะครับก็สามารถมาซื้อชิลๆได้ นะครับราคาเนี่ยก็ ช่วงนี้มันหยิบจับได้แล้วล่ะคือสมัยก่อนเนี่ยพอพูดถึงเจ้าตัวอิเซตันเนี่ย เราจะคิดว่ามันแบบราคามันสูงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ย พอ clearance เนี่ยมันก็เลยราคาเนี่ยค่อนข้างจะถูกลง นี่สำหรับ Under Armour นะครับ 50% ตอนนี้นะครับก็น่าสนใจมากเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องมาเดินดูชั้นนี้กับเพื่อนเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มี Lacoste แต่ Lacoste เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยลดไม่ค่อยเยอะนะครับผมเห็นเนี่ย มันผ่านตาก็ประมาณ 50% นะครับตรงนี้ สำหรับคนที่สนใจเนี่ยก็มาดูได้ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนของกระเป๋าเดินทางนะครับสำหรับคนที่นี่เห็นไหมสำหรับคนที่ชอบกระเป๋าเดินทางเนี่ย ก็มาเดินดูได้นะครับ ลดก็ 40-50% เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นโซนที่ เจาะจงไปที่คุณผู้ชาย นะครับ พวกเครื่องหนังต่างๆกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ชั้นต่อไปเลยดีกว่านะเพราะว่า เวลามีน้อยนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ลองดูว่ามีใครชอบอะไรกันบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนรับฝากซื้อ นะครับ ก็มาช่วยดู เป็นหูเป็นตาให้ทุกคนมากกว่านะครับ อันนี้ก็ GQ นะครับซื้อชิ้นที่2ลด 50% นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับก็เป็นชั้นของผู้ชายนะครับ ส่วนชั้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นชั้น4นะครับ ชั้น4ตรงนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเครื่องเขียนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ชั้นนี้คนจะเยอะหน่อยนะครับ พอเป็นช่วงวันสุดท้ายเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงอิเซตันเหมือนกันนะครับ เห็นนี่คือแฟนพันธุ์แท้ของอิเซตันจริงๆนะครับเขาก็จะมาเดินลงเดินเล่นนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายมันผมเองผมก็มาเหมือนกัน นะครับ มาเดินเป็นที่ระลึกก่อนที่จะไม่มีห้างนี้อีกแล้วนะครับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกในส่วนมากก็จะลด 50% นะครับ ส่วนมาก แล้วก็มาถึงตรงพวกเครื่องนอนตรงนี้ ก็อย่างที่ผมบอกก็ลดอันนี้ 70-80% ละถ้าเกิดว่าคนที่สนใจเนี่ยนะครับ ก็สามารถ มาดูได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น carry all นะครับ เป็นกระเป๋าสมัยก่อนที่ ใช้ตอนเรียนหนังสืออยู่นะครับ ก็ถือว่า ดีครับงานดีให้ได้ นะครับ แต่ละที่เนี่ยทุกที่เนี่ยก็จะเริ่มติดประกาศเซลล์ แล้วก็ลดเยอะกว่าปกติพอสมควรนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่ ผมมาเดินดู บ่อยเหมือนกันเพราะว่าจะซื้อเตียงนะครับ เป็นพวกเหมือนเตียงสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยตรงนี้เป็นที่ที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าลดเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับสำหรับผู้สูงอายุ ข้างในเนี่ยเห็นลด ประมาณ 45-50% นะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจมาก นะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวก เครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆนะครับสำหรับคนที่ชอบส่วนมาก จะเน้นหลักๆเนี่ยไปที่พวกแนวอาหารญี่ปุ่นมากกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยคนเยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย ส่วนมากแม่บ้านญี่ปุ่นนะครับ จะมากันเนี่ยแล้วเขาก็จะมีการโชว์นะครับ ว่าสินค้าต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่า เป็นยังไง คนเยอะครับอย่างที่ผมบอกไหม พอสินค้าลดเยอะๆเนี่ยก็คิดว่าคนน่าจะชอบกันทีเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องพยายามหลบเจ้าตัว หลบคนเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าชั้นนี้เนี่ยคนค่อนข้างเยอะอย่างที่ผมบอกเนี่ยอันนี้คือชั้น4นะครับ เป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เลยคิดว่า แต่ชั้นแล้วก็กำลังจะขึ้นไปชั้น5นะครับ ชั้น 5 ตรงนี้เนี่ยเป็นชั้นที่ผมเดินบ่อยที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับอาหารนะครับ อาหารตรงนี้เนี่ยก็อย่างมีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็พวก ผลไม้ต่างๆนะครับ ที่มาซื้อเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ตรงนี้ชั้นนี้น่าจะคนเยอะสุด ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับ คนเยอะมาก ทุกคนก็อยากจะมาเดินนะครับ เก็บบรรยากาศ ก่อนที่ จะไม่มีอีกแล้วนะครับ ความรู้สึกนี้นะครับ แล้วก็เดินหลบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะมากินแถวนี้แหละนะครับ เป็น ก่อนที่จะไม่มีห้างนี้อีกแล้วนะครับ ก็ลองเดินดูได้นะครับว่า เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็อันนี้เป็นเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้เป็น food market นะครับ food market ตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ที่ผมมาบ่อย บ่อยมากนะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่า เดี๋ยวพอทุกอย่างปิดลงเนี่ยเขาจะย้ายไปไหนกันต่อนะครับ เราอาจจะเดินเข้าไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตซะหน่อยก็ได้ดูซิว่า ที่นี่เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรเร้าใจ แม่บ้านคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบ เดินเล่นตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่านะครับ ก็ที่ดูเนี่ยก็ไม่มีสินค้าอะไรที่ ลดมากมาย เพราะว่ามันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอก แต่ว่าก็อย่างน้อยคือทุกคนอยากจะมาเดินเนี่ยก็ผมสนับสนุนมากนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นห้างในตำนานห้างหนึ่ง ที่ควรค่าแก่การมาเดินนะครับ ตรงนี้แหละ แล้วก็นะครับบางร้านเนี่ยก็โหดูคิว ร้านนี้นี่ กระฉูดมากนะครับ แต่ว่าเราจะไม่หยุดนะครับ แค่นี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินต่อข้างบนนะครับ ว่าข้างบนเนี่ย มีอะไรที่ น่าสนใจอีกนะครับ แต่ก็ใกล้จะหมด ชั้นที่จะเดินแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็เลย แล้วก็ชั้นนี้เนี่ยสุดท้ายเกือบสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าสุดท้ายแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ ชั้นที่ร้านอาหารมากกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกจะเป็นรีสอร์ทนะครับ พวกร้านอาหารญี่ปุ่น พวกร้านเทมปุระต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาดู แต่ว่า ตรงนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ไม่มีลดราคานะครับ ตรงนี้เนี่ยที่นี่ไม่มีลดราคา แล้วก็คิวเนี่ยสำหรับทงคัตสึนะครับอันนี้ก็คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก เยอะมากนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารสไตล์กินซ่านะครับ คนที่อยากจะมาเนี่ยก็ มากินกันก่อนที่ร้านจะปิดก็ได้นะครับ ตรงนี้ ถือว่ามีหลายร้านนะครับ แล้วก็ อีกร้านหนึ่งที่มาประจำบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็น คิโนะนะครับคิโนะคุนิยะนะครับเป็นร้านหนังสือญี่ปุ่นนะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยก็มาดู ค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรนะครับตรงนี้เนี่ย แล้วก็ มีร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไปกินบ่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็คือร้านด้านใน เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้นะครับเครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆแล้วก็อันนี้ครับอุทาอันด้งไป ก็เป็นอีกร้านหนึ่งในตำนานนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับคนที่ชอบอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีบางร้านเนี่ยที่ถูกปิดไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยมากิน กับครอบครัวเหมือนกันนะครับโอโคโนมิยากิ อันนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับคือเขาก็เตรียมตัวกัน นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ร้านนี้ก็เคยมากินนะครับเคยกินกับทุกร้านแล้วล่ะ ก็ถือว่าเป็นตำนานหนึ่ง นะครับ เป็นราเมนนะครับอันนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคืออันนี้ไม่มีโปรโมชั่นลดราคานะครับเขาไม่ได้มีการเคลียร์ของแต่อย่างใด นะครับ ส่วน สำหรับคนที่อยากจะมาเนี่ย วันนี้วันที่ผม record เนี่ย นะครับผม record ไว้เนี่ยตั้งแต่ในช่วงของ 20 เกือบปลายเดือนแล้วนะครับเหลือแค่ 2-3 วันเนี่ยก็จะหมดแล้วนะครับยังไงคือ คนที่อยากจะมาถ่ายรูปกับอิเซตันเนี่ยก็ควรจะต้องมาก่อน นะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะ คือผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะแต่แค่อยากจะ พาทุกคนเนี่ยมาทัวร์ถ้าเกิดว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมา เที่ยวนะครับห้างก่อนที่ห้างเนี่ยมันจะปิดตัวลงไปจริงๆเนี่ยนะครับก็ยังไงก็ลองมากันนะครับวันนี้ก็สรรเสริญนะครับก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ อย่าลืม มีเวลาก็แวะมานะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย ก็ใกล้จะยิ่งหมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็วันที่มันปิดจริงๆนี่ก็คือวันจันทร์นะครับถ้าเกิดว่ามาได้เนี่ยก็ดีนะครับก็ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ Peace อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe